พอไหมเนี่ย อ๋อเหยียบขึ้นไปเหรอ
พี่เซฟเดินขึ้นไปหนึ่งก้าวลูก
ซ้อนไหล่
แล้วมันถึงนะ โน่พี่ซีมาอยู่ ใช่
มันไม่หมดอ่ะ
เราเข้าหลังแล้ว
ไป
เรา
ด้านหลังด้านหลังไป
sorry นะ sorry นะพี่อ๊อฟ
บังทุกคนเลยขอพี่มา
บังได้ครับพี่อ๊อฟบังได้เลย
เชิญจ้ะ
ไปเหรอ
เซฟมาข้างค่ะ
พี่ไปไหนดี
ซีมา
อ๋อเดี๋ยวประกบคู่พี่อ๊อฟ
พี่แม็กซ์เข้าไปได้อีก
เอาพี่อ๊อฟพี่แม็กพี่แม็กครับ
เดี๋ยวผมให้ผมไปหลัง
ได้ไหม
พี่แม็กอยู่หน้าไหม
พี่แม็กอยู่หน้า
บังปะเนี่ย
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไป
น้องนัทน้องนัทปิด อ่ะน้องนัทไปยืนตรง แล้วลองบิดสิลองบิด
ปิด เดี๋ยวมันปิดเดี๋ยวหายไม่บัง
โทษนะปิดหายไปเลย
สอน นางงาม เนี่ยทำอย่างเงี้ย
ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้
สอนพี่ต้นทำก่อนเฟิร์สสอนพี่ต้นทำก่อนอย่าเพิ่งทำเองให้ดี
ปิด
พี่แน็กสอนแบบข้างหลัง
มีเก้าอี้นั่งนี้ไหมครับ
เฮ้ยเลือกดี ใกล้กันเนี่ยเห็นไหม
แสบตาแสบตา
พี่เน้นอย่าเริ่มพี่ฝนเริ่มค่ะ พร้อมนะคะพร้อมนะคะ
แบนละ
ครับสวัสดีครับ
แบน
ครับ
ตกเฟรม เราขยับ
ไม่อยากมาอยากมา
ตกเฟรมตกเฟรมตกลายปลาย
คนเยอะคนเยอะ
ตอนนี้คือ
อบอุ่น
จะต้องทำไมรวมคนเยอะขนาดนี้คะพี่อ๊อฟ
ครับผมก็ charity ทั้งทีนะครับ1ปีมี1ครั้งก็พยายามหาคิวที่ทุกคนแบบพร้อมกันให้มากที่สุดนะฮะก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกัน เพราะว่ามีวันที่น้องๆว่างพร้อมกันทุกคนก็ดีใจมากครับที่ได้จัดงาน charity ปีนี้ครับ
อะไรยากสุดในการจัดงานครั้งนี้
การรวมคิวเนี่ยแหละครับผมโอ้โหตบตีกันมานานมากว่าแบบจะได้วันไหนที่ครบๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเป็นงานประจำปีเหมือนกันนะ
ใช่จริงๆก็จัดเกือบทุกปีแล้วกันบางปีก็อาจจะไม่ได้จัดแต่เราก็ทำบุญทุกปีนะครับแบบปีไหนที่เราไม่ได้จัดเราก็ทำบุญแต่ว่า ก็อยากจัดทุกปี เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนตอบแทนแบบคืนให้แก่สังคมด้วยครับผม
อย่างปีนี้คือจัดแล้วจะเอาไปมอบ
ครับให้แบบสภากาชาดไทยเหมือนที่ผ่านมาเลยครับ แล้วก็เขาก็จะนำไปช่วยโครงการของผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน แล้วก็กองทุนเงินฉุกเฉิน ที่จะไปแบบสมมุติว่ามีอุทกภัยมีเหตุการณ์ต่างๆ มากมายเลยครับก็จะเป็นแบบว่ากองทุนที่เอาไปสนับสนุนครับผม
จริงๆแปลว่าพี่ออฟก็มีความตั้งใจไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับเราจริงๆค่ายเราบริจาคอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมาก เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากตอบแทนคืนสู่สังคมครับ เราก็เห็นแบบเห็นปัญหาต่างๆ เราก็จะแบบอย่างที่ผ่านมาก็จะมีแบบเอาของไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เด็กๆก็จะน้องๆทุกคนเนาะก็จะแบบระดมของมา แล้วก็เอาไปให้ตามโครงการครับ
อย่างวันนี้กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็กิจกรรมวันนี้ก็ที่เราก็เห็นในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับน้องๆก็มาแบบว่าช่วยกันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมาเล่นเกมกับแฟนๆนะฮะ
เล่นเกม ใช่แบบเราก็จะมีบูธประจำตัวของพวกเรา
มี
มี
อ่ะ
ยังไงอ่ะมีอะไรอีกไหม
เริ่มจากพี่ซีก่อนค่ะ
ครับ
ตัว
ผมเล่น
ตัวของเรายังไงคะ
ย้อนวัยมากเหมือนแบบว่าไปงานสภากาชาดเป็นอะไรนะไอ้ทุบตุ่นฮะทุบตุ่นแล้วก็อะไรนะหนูที่มันจับเงี้ย
คว้าแท่ง
เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันก็สนุกดีครับผมจริงๆไปป่วนแฟนๆมากกว่า
ไม่รู้
ที่เหมือนแท่งจะหล่นลงมาเราต้องจับเอาขวาแท่งขวาแท่งขวาแท่ง
อ่า
มันเรียกว่าคว้าแท่งเหรอ
ใครเซียนเกมนี้ที่ไปเล่นมา
ผมไม่ครับ
จริงๆ
ไม่ได้เลย
อยากให้มี
นึกว่านิวพูดว่าผม
ไม่ได้เลย
อยากให้มีแบบว่าเป่ากบดีดลูกแก้วอย่างเงี้ย
พี่ซีเดี๋ยว
แต่มันใช้พื้นที่
รู้
แล้วก็เป่าแบบไม่ไอติมเงี้ย
เจน5รู้เรื่องที่พี่ซีพูดไหมลูก
โอ้เจน3ยังไม่รู้เลยพี่
อ่า
เออเจน3ยังไม่รู้อ่ะแล้วมีอะไรอีก
ครับมีอะไรอีกครับเด็กๆครับ
ใครที่ไปเดินตามบูธต่างๆมาแล้วบ้าง
มีอะไรแบบ
เดินตามบูธหรือยังคะ
เราสลับไปแต่ละบูธ
จับไข่ฮะ
ฮะ
จับไข่
อ่า
ใช่
ตักตัก
ตักตักตัก
ไข่
เอาตักไข่
ตักไข่ตักไข่ไป
ตัก
เออ
แปลกๆ
พี่ไม่ดีเลยเซฟ อะไรนะลูกมันเป็นยังไง
มันเป็นเหมือนว่าตักไข่ขึ้นมาฮะแล้วมีของหวานอยู่ในนั้น
อ๋อ
ใช่
อะไรอย่างนั้น
ก็คือไปจริงๆมีกิจกรรมเยอะ
มีกิจกรรมมากมาย แล้วก็ที่สำคัญก็เนี่ยครับเดี๋ยวมีโชว์ของน้องๆ ที่จะมาร้องเพลงกับให้แฟนๆได้รับฟังกัน
เตรียมตัวทุกคนไหมคะ ได้ร้องหมดเลยไหม
ทุกคนจริงๆจะเกิดขึ้นนะฮะ
คน
น่าจะจบกี่โมงคะจะเลิกกี่โมงคะ
ก็เอ้ย
ตีสาม
ก็คือจบแล้วก็ทำบุญกันได้เลยครับตักบาตรล้อเล่นล้อเล่น ก็ตามเวลาของสถานที่ละกันครับไม่เกินเวลาที่สถานที่ให้
ตีห้าแบบแล้วตอนเช้าเราทำบุญตักบาตรด้วยกัน
ถามพี่เจนหนึ่งก่อนดีกว่า
อ่ะ
เจน
เพราะว่าอยู่มา เขาอยู่มาตั้งแต่แรกไงเขาอยู่มาตั้งแต่แรกไง
ตาแข็งเลย
ใคร gen หนึ่งคะใคร gen หนึ่งใคร gen หนึ่ง
มากันหน่อย
พี่ gen หนึ่ง
ครับ
เป็นไงคะกิจกรรม
ก็สนุกครับ สนุกครับก็จริงๆแล้วทุกปีก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกันไปครับแต่ว่าก็จะเป็นกิจกรรมที่เล่นร่วมกับแฟนๆด้วยครับผมใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้มี gen 5 แล้ว gen 1อย่างเราก็ได้แต่มองตากัน
gen 1ไปตั้งแต่ gen 2มาแล้วแม็ก
เอ้ย
ไม่แต่ถ้า gen 2 3 4 5มันต้องผ่าน gen 1มาก่อนไม่งั้นไม่เกิด gen 2 3 4 5
gen 5เรียกพี่ซีว่าอะไรลูกเรียกพี่ซีกับพี่แม็กว่าอะไร
ผมยังไม่ได้คุยกับน้องน้อยมาก
คุยเลย
ครับ
ครับพี่ซี คือบางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ชื่อเราแต่เขาจะเรียกเราว่าเฮ้ยพี่สุดหล่อครับ
ถ้าไม่รู้ว่าเรียกสุดหล่อ
ยอม
ใครบอก
เลย
บอกกันเองครับผม
ครับผม
gen 2นะคะ
ครับโอเค
gen 2 gen 2
เป็นการรวมตัวแบบ
ใช่
นานๆเนาะ
gen 2
gen ซุปตาของเรา
เรียกได้ว่า gen 2เราก็น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ยิ่งด้วยความที่แบบสมาชิกใน gen เราน้อยสุดเนาะเราก็จะยิ่งอยู่กันเป็นก้อนมี6คนใช่ gen อื่นเขาแบบจะ9จะ10แล้วนะเดี๋ยวนี้ใช่
มีกี่คนอ่ะ
มี6
เรามี6เราก็มีกันเท่านี้แหละครับ
ใช่
มีกันเท่านี้มา5 ปีแล้ว gen 2
หรือเราเพิ่ม gen 2ดีไหม
อย่าเลยต้องมีแค่6คนเท่านั้น
เรารักกันแบบอบอุ่น
แต่เราสู้ได้ไหมพอมีแบบมีมา5 gen นี้เราสู้ได้ไหมลูก
ในเรื่องไหนครับ
เอ้ยเราสู้ได้เรื่องไหนอ่ะ
อ๋อนิวเราสู้ได้เรื่องไหนนะ
มันก็หลากหลายมันมีทั้งแบบน่ารักมีแซ่บมีหล่อมีเข้ม
ใช่เรียกได้ว่า gen เราแบบค่อนข้างวาไรตี้ครบรสอยู่
ถามเนทหน่อย
พี่เนท gen เรามีอะไร
ถาม gen 2อีกท่านหนึ่งเขาบอกอะไรนะน่ารักแซ่บอ่ะคุณ
มีหล่อเข้ม
เข้มหล่อเข้ม
พูดว่าเข้มก็รู้เลยว่าเป็นใคร
เป็นหล่อแบบเข้มไง
ไม่แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่ gen 2มี6คนก็จริงแต่ว่าเมื่อกี้ลอง test กันเหมือนกับสัมภาษณ์ด้วยกันแล้วก็เหมือนกับโพสท่าด้วยกันไม่มีใครเหมือนกันเลยครับเป็นคนละลายเป็นคนละลาย
อยู่มา5 ปีไม่มีสามัคคีเลย
ไม่เขาเรียกว่า character เราต่างกัน
อ๋อต่างกัน
แต่ความเสน่ห์เดิมครับผม
ถึงเราจะมีน้อยก็ตาม
ใช่ครับ
แล้วไม่น้อยครับมีเยอะเลยครับอ๋อนึกว่าเสน่ห์นึกว่าเสน่ห์
เนี่ย
อันนี้ยอมไม่ได้
gen 2จะเป็นแบบนี้
gen 2จะเป็นประมาณนี้ครับผม
ได้ของกลับไปที่แล้ว gen 1เป็นประเภทแบบไหน
gen
gen 1มีกี่คนนะคะพี่ซี
gen 1มีกี่คน
น่าจะ
7คน7คน7คน
7
มี7คนครับ
2น้อยสุดเลย
ใช่
ฮะ
7
7หรอ
คือพี่ซีจะย้ายไปอยู่ gen 2เหรอ
ยะได้ไหมล่ะเป็น7ก็หนูบอกไม่ได้หนูบอกว่า6คนก็พอแล้ว
ฮะ
อ้าว
เฮียอยู่ gen 2ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ก็จริงหนูก็จริง
อ่ะ gen 3
gen 3มา
gen 3
พวกเยอะเหรอพวกเยอะเหรอ gen 3พวกเยอะเหรอ
ไม่ใส่ได้อยากมา
เยอะเหรอ
มาเยอะครับ
ใคร gen 3มา มาเข้ามาหน่อยมาเข้ามาหน่อย
เยอะเท่ากับไม่เอาไม่เอา
มีใคร gen 3อีก
ไม่เป็นไรก็เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้
เฮ้ย gen 3มาพวกมาเยอะ
มาเยอะครับมาเยอะครับ
ยังไงล่ะเราพวกเยอะเราสู้ได้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ยังไงสิ
ยังไงครับเฟิร์สวัน
ฮะฮะ
อุ้ยดีใจมาก
อะไรนะ
ที่เขายืนคนละฝั่ง
ไม่ gen 3เราก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ยังไม่ครบทีมยังไม่ครบองค์ครับแต่ว่าก็เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ปีที่2
ใช่
70
ใจเย็น
ที่ได้มาแบบร่วมอ่ะพี่โทยังไง
ที่มาในร่วม DMD Charity ครับผมก็
Yeah.
คิดถึงเพื่อนๆนะครับ
คิดถึงใคร
เรามีคนมาด้วย
เป็นอย่างนั้นไป
แบบกำลังจะบอกแบบคิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆแบบ gen 1ถึง gen 5เลย เพราะแบบมันไม่ได้เจอบ่อยๆอะครับผมแบบออกงานอย่างนี้ก็แบบไม่ค่อยได้เจอแบบทุกคนมาพร้อมกันขนาดนี้เลยครับ
แล้วเป็นไรจะร้องไห้
วันนี้เป็น
แปลกๆดูจะร้องไห้แปลก
แดดมันแรงแดดมันแรงแล้วเฟิร์สว่าไงล่ะครับ
ๆฮะคำถามว่าอะไรนะครับพี่
รู้สึกไงรู้สึกไง
อ๋อรู้สึก
gen 3เราสู้
อืม
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นน่ารักเขามีเข้มเขามีแซบเรา gen 3
ผมมีเยอะกว่านั้นเขามีอะไรนะ มีน่ารักเข้มแซ่บผมมีนี่ มีหวาน มีเผ็ด มีเปรี้ยว มีเป็นแบบว่าขม มีเป็นกลมกล่อม มีเป็นเรียกว่านัว มีเป็นว่าหอมหวาน โอ้โหหวานไปแล้ว
เฟิร์สมองหน้าพี่ออฟก่อนก่อนจะตอบเลย
ครบไม่ต้องอ่ะแต่จริงๆคือผมที่อันนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่ผมมา Charity ผมเป็นคนเดียวใน gen 3
จริงๆคนเดียวใน gen 3
จริงๆพี่
เขามาเปิดตัวคนเดียวเฟิร์สวันตอนนั้นยังไม่พูดเยอะขนาดนี้เลย
ตอนนั้นมัน
เราโตแล้วไงเราโตแล้วโอเค
บอกเฟิร์สในวันนั้นกับเฟิร์สวันนี้ไหมคะ
ก็ดูเหมือนคนละคนดีครับก็เวลาทำให้เรารู้
แต่ดี
ดีแล้วดีดีแล้วน้องเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ขอบคุณครับ
เวอร์ชันนี้สิ
ก็คือแต่เดี๋ยวจะเจอกันเจอมีอีกใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่
gen 3ใช่ไหม
gen 3เป็น gen 4ไป gen 4
มีอีก gen 4
gen 4มา3 4คนมา4คน
หมูอยากเข้าใกล้พี่ออฟไหม
ฮะได้
อยากอยู่ใกล้ๆ
ครับผมรู้
ทำไมอ่ะ
แบบว่าชอบห้องดำไง
โอ้
ห้องดำคือบ้านผมเอง
เป็นยังไงคะ gen 4
อ่ะ gen 4ยังไงขายตัวเองหน่อย
gen 4เป็นยังไง
gen 4เหรอ ก็เขาบอกอะไร gen อื่นๆบอกว่า หน้าตาเราอาจจะยังไม่สู้ความสามารถเราอาจจะยกให้ gen อื่นไป นิสัยก็อาจจะยังเรามาทำไมเนี่ยเรากลับกันดีกว่าไปด้วย
ผมไม่กลับ
เฮ้ย
ใช่ เพราะว่า gen 4ก็ไม่แพ้ gen ไหนเหมือนกัน
เอ้ย
เพราะเราเป็นแชมป์ใช่ไหม
แชมป์ไหนครับ
แชมป์เข้าห้องดำไง
ใช่ครับโอ้โห ก็
เขาเบาเลย
มันน่าภูมิใจใช่ไหม
น่าภูมิใจ
ถ้าให้พูดถึง gen 4พี่ออฟคิดถึงอะไรคะ
ก็คิดถึงเขาเรียกว่าไงอ่ะ คิดถึงดาวที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าแบบกำลังจะมีแบบ ซีรีส์ขึ้นมากันผุดๆๆๆอย่างงี้ครับใช่
พูดได้ถูกใจมากเลย
ดูหน้าคือแบบว่า ป๋อลุ้นมากอะลุ้นคำตอบพี่ออฟมาก
ลุ้นตัวเองเหมือนกัน โอเค
gen 4มีอะไร ไม่มีอะไรสู้คนอื่นได้เลย
เออ
ไม่จริงๆเรา
ถ่ายเร็ว
นั่นดิ
มันมีฮะแต่ว่า
เราไม่สู้กันเองไง
ทุกคนแบบว่ามีอยู่ข้างใน
คืออะไร
เก็บไว้ข้างในไม่เปิดเผยออกมา
ไม่เปิด เปิด
โอเค
เป็นชิวๆเน้นสนุกสนานมากกว่า
จอย
gen 4มีกี่คนคะ
เป็น
20
8 คนครับผมใช่ แต่จริงๆก็
พี่ไปอยู่ gen ไหนมาเนี่ย
gen
พี่ออฟขอโทษนะคะเอาเข้าไป
ได้ปะ โอเค
ใช่มี 8 คนก็จริงๆก็แต่ละคนก็มีหลายสไตล์นะผมว่า gen 4ก็เป็น gen ที่แต่ละคนก็ไม่ทับลายกันเหมือนกัน
ใช่
แต่ละคนก็มีความต่างอย่างอูเงี้ยก็เป็นสไตล์ห้องดำ
ใช่
ป๋อก็เป็นสไตล์ เซฟก็จะเป็นสไตล์น่ารักอะไรอย่างงี้มีดีว่ามีพี่ครีมคนสวยมีอะไร ส่วนผมก็เป็นคนที่มีสาระสุด
ใช่
ใช่
อันนี้คิดว่าเจเจมีพี่เน็ต
สามารถชงเข้าตัวเองได้เลยเหรอ
เมื่อกี้จะถามไม่ใช่เมื่อกี้นะจะบอกว่าจริงๆพอเห็นหน้าเจเจต้องคิดแล้วนะวันนี้จะมีคำคมอะไรไหม
อยากฟัง
เออได้ไหมสักหนึ่ง
เอาไว้ตอนปิดท้ายได้ไหม
นี่ปิดแล้ว
คือตอนนี้กำลังคิดอยู่เอ้ย gen 5เรามี gen 5
โอเคโอเค
ให้เวลาเจเจคิดก่อน
โอเคขอไปคิดก่อน
gen 5ค่ะ เดี๋ยวนะสามคนเนี้ย gen อะไรนะ gen สามคนเนี้ย gen อะไรเนี่ย
อยู่ทุก gen
มา gen 5ถือว่าเปิดตัวไหมคะพี่ออฟ
เปิดตัวในวันนี้ในงาน charity ครับ เดี๋ยวน้องๆมีโชว์เหมือนกัน
งั้น
ใช่
นี่มา
มาสามคน มาสามคน
มีกี่คนคะ
มี9คน
มี9คนตอนนี้
ได้ไหมคะ
ได้ครับแนะนำกล้องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะบอกกล้องแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับคอปเตอร์ภูริวัฒน์นะครับดูมันดิ gen 5ครับผม
ไม่ใช่ไงวะ
ครับผม
สวัสดีครับฟีฟ่านะครับดูมันดิ gen 5ครับผม
สวัสดีครับพรนะครับดูมันดิ gen 5ครับ มันเน่ครับเป็นมือใหม่เลยครับทุกคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แล้วเราพอเราได้เห็นพี่ๆแล้วคิดว่าเราสู้ได้ไหมคะลูก
สู้ได้ครับสู้ได้คือเมื่อกี้เขาบอกถึงแบบว่าแต่ละรสของ gen ไปใช่ไหมของเราน่าจะเป็นรสชาติที่แบบว่าลึกลับน่าค้นหา เพราะว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานเลยเพิ่งร้องแวะแวะมาเมื่อวานเลยครับก็น่าจะมีอะไรให้แฟนๆน่าค้นหาอีกเยอะครับผม
จริงครับ
แล้ววันนี้ก็จะเจอครบทุกคน
ใช่
บอกได้ไหมคะว่าสมาชิกตอนนี้มีกี่คน
ผมช็อตไม่เลยตอนนี้
39
39อยู่39อยู่ครับโอเค
39อยู่แปลว่า
แบบไม่รู้โอเค
ครับผม
ประมาณนี้ก่อนละกัน
ก็วันนี้จะได้ครบเห็นครบ
โอเค มาครับมา
วันนี้จะได้เห็นครบ
ใช่ได้เห็นครับได้เห็นครบทุกคนแน่นอน
ให้ฝากนิดนึงคนที่มาร่วมงานวันนี้
ครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับและพี่ๆสื่อนะที่สนับสนุนดูมันดิมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงแบบว่าท้ายปีเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบพวกเราอยากจะมามอบความสุขให้ทุกคนนะแล้วก็มาร่วมทำบุญพร้อมๆกัน ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้บุญได้กุศลได้ความสุขไปพร้อมกันนะครับ ก็ฝากดูมันดิด้วยนะครับผม ครับ
งั้นขอพี่ซีกับนุ้ย
มา
ฝากให้อีกหน่อยค่ะลูกมา วันนี้เราจะอยู่กันยาวแค่ไหนคะลูก
ครับ
ครับ
อะไร
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนมาร่วมทำบุญกันก็โห เด็กๆดูมันดีเยอะมาก 39 ท่านนะฮะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ว่ามาแบบว่ามาบริจาคมาร่วมแบบทำบุญร่วมกันนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมซึ่งจริงๆเรามีเซอร์ไพรส์โชว์ของแต่ละคนเป็นเพลงที่ไม่เคย มีร้องบ้าง ไม่มีร้องบ้าง
ไม่มีใครไม่ค่อยเลือกเพลงตัวเองกันเลยแต่ละคน
ผมคนนึงนะที่เลือกเพลงตัวเอง
ใช่
ไม่ได้ฟังเพลงใหม่จากผมแน่นอนเพราะว่าจำเนื้อไม่ทันนะ ครับผมก็เดี๋ยวมาดูโชว์กันอยากให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับผมก็ฝากเด็กๆทุกคนเลยนะครับผม
ครับก็ ฝากด้วยนะครับ พวกเราดูมันดิฝากเอ็นดูครอบครัวของเราที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆ ปีด้วย ถ้าเกิดว่าปีหน้าเราจัด charity อีกก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมทำบุญแบบนี้ด้วยกันอีกนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่ดูโชว์ได้เลยรับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนอยู่ด้วยกันยันดึกๆเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปกับน้องๆเดี๋ยวให้น้อง
พี่ออฟอยู่ insert ก่อน
เอาเหรอโอเคโอเค
ก่อนเดี๋ยว bye bye ก่อน
น้องยาวอยู่กลางไหม
ไม่เป็นไรได้อยู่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 
ข้างหน้าย่อ เดี๋ยวนะมันไหวไหม เอาอย่างนี้ไหม เราถ่ายเป็นทีละ gen ไหม
ได้ มารวมก่อนรวมก่อนนะ
รวมก่อน
รวม
เดี๋ยวถ่ายทีละ gen
ให้ฟังใช่ไหม